อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ บ้านไร่ปราณบุรีนะคะ เซฟานี่สนุกมากๆเลย เซฟานี่ทำอะไรอ่ะ เด็กๆสนุกมากเลยนะคะ บ้านไร่ปราณบุรีนะคะ มีหิมะให้น้องๆเล่นนะคะ รอบแรกหกโมงช่วงเย็นแล้วก็จะมีหนึ่งทุ่ม อ้ายไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นที่นี่ก็มี <laughs> วันนี้วันสุดท้ายหรือเปล่า แต่เขาก็จะมีเรื่อยๆนะคะ วันที่สี่มกราคมอุ้ยเซฟานี่ เต็มเลยอะ เต็มเลยหูหิมะ ไปไปไปทางนู้นไปทางนู้น นี่นะคะ อืม ไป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  ไม่ต้องไปเดนมาร์กแล้ว อยู่ที่นี่แหละ โอ้หิมะใหญ่โอ้ เซฟานี่หิมะเยอะจังดูแม่สิ อุ้ย แม่ก็มีหิมะ ไม่ต้องไปนะเดนมาร์กอยู่ที่นี่ก็ได้เจอเห็นหิมะแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่หิมะจริงมันคือ bubble
อ๋อคือ bubble โอเค แต่มันก็เหมือนหิมะนะลูก ไปไปชวน daddy มาเล่นหิมะเร็ว <laughs> ได้บรรยากาศฝุดๆ โอเค